รอบรู้สู้โควิด วันนี้จะมาคุยถึงพระเอกสมุนไพรไทย ฟ้าทลายโจรสู้โควิดกันครับ ฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์เย็น ที่จะช่วยทำให้อาการร้อนอาการไข้ลดลง และ มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียมากมาย ในทางวิทยาศาสตร์ขณะนี้ เรายอมรับว่า ฟ้าทลายโจรจะช่วยทำให้ T helper cell ที่เป็นเหมือน ขุนพลที่สั่งการให้ทหารราบคือเม็ดเลือดขาวอื่นๆเนี่ยทำงาน T helper cell จะแข็งแรงมากเมื่อได้กินฟ้าทลายโจรเข้าไป เขาจะไปสั่งให้เม็ดเลือดขาวทุกจุดสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา ไปทำลายไวรัสโควิด ให้สิ้นซาก การกินฟ้าทลายโจรเราจะกิน สอง เม็ด สี่เวลาเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน และกินติดต่อกันได้ เจ็ดถึงสิบ วันนะฮะอย่างไรก็ตามเราจะไม่แนะนำให้กินฟ้าทลายโจรเพื่อป้องกันโควิดนะฮะ ขอให้พวกเราแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนจากโควิดครับ สวัสดีครับ
ช่วงสุขภาพดีกับคุณหมอพรเทพวันนี้นะคะ เราจะมาแกว่งเขย่าคลายกล้ามเนื้อกันค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อตามร่างกายต่างๆนะคะ วันนี้คุณหมอพรเทพอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับน้องจิมมี่เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ค่ะคุณหมอเห็นว่าเรื่องของการปวดตามร่างกายตามกล้ามเนื้อต่างๆนี้ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ใช่ไหมคุณหมอ
ครับคืออย่างนี้ฮะ คนเราเนี่ยนะกระดูกของร่างกายเราเนี่ยมันมีเป็นร้อยร้อยชิ้นเลย
ค่ะ
มันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นเกาะมันไว้
อืม
ทีนี้ถ้าเส้นเอ็นมันดึงมันเกาะมันไว้แล้วก็เกิดกระดูกกล้ามเอ็นและกล้ามเนื้อนี่มันตึง ตึงอาจจะเกิดจากการใช้งานหนักผิดเวลาผิดประเภทหรือว่ามีความเครียด
ค่ะ
ไม่ผ่อนคลายมันก็จะเป็นโรคตามมามากมายเลยเช่นข้อปวดเข่าเนี่ยก็เกิดการกระแทกตรงเข่าเนี่ยข้อเข่าเนี่ยมันกระแทกกันมากๆแล้ว
หมอแล้วเรื่องของน้ำหนักตัวก็มีผลด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ ทีนี้เราจะทำไงให้มีอาการผ่อนคลายก็คือต้องให้ข้อเข่ามันห่างกัน ก็ต้องให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวข้อมือด้วยก็ต้องห่างกันให้คลายตัววิธีการก็คือว่าเราต้องเขย่า แกว่งเขย่าสลัดให้มันยืดออกจากกัน
อันนี้เราก็ต้องทำทั้งตัวเลยสิคะคุณหมอวันนี้ก่อนอื่นต้องทำยังไงคะคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการวอร์มก่อนฮะช้าๆนะ
ค่ะ
อ่ะนี่ก่อนข้อมือก่อนปลายนิ้วก่อน
ข้อมือก่อนปลายนิ้วก่อนนะคะ
แล้วก็ลงมาข้างล่างนี่ก็ข้อศอกขึ้นมา
ค่ะ
อ่ะทีนี้ถ้าให้ดีก็คือสลับแขนกัน
สลับกันอย่างนี้นะคะ
อ่ามันให้ธรรมชาติเพราะว่าเหมือนกับเราก็เดินไงเหมือนกับเราเดินกันไงอย่างเงี้ยแล้วก็เขย่าไปเรื่อยๆแล้วก็ทีนี้ไหล่ไหล่ไปด้วยนะไหล่ไปด้วย
ค่ะ
ไหล่ไปด้วยไหล่ไปแล้วคอไปด้วยคอไปด้วย คอไปด้วยลำตัวเอว
เอวมาค่ะ
เอ่อแล้วก็เข่าแล้วก็ปลายเท้าไปเลยนะอย่างเงี้ยแล้วนะเราก็เดี๋ยวไม่ต้องทำเร็วนะทำช้าๆเพราะเราอยากจะย่ำอยู่เหมือนเราย่ำอยู่กับที่แต่ว่าสลัดทั้งตัวเลยครับทำอย่างนี้สักพักหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ความดันลง น้ำหนักลง โรคปวดข้อตามเนื้อตามตัวที่ปวดจะต้อง ไปนวดอ่ะนะ
คือทำง่ายๆทำได้ที่บ้านแล้วสามารถทำพร้อมกันในครอบครัวได้นี่เป็นเคล็ดลับของคุณหมอคุณหมอฝากอะไรทิ้งท้ายไหมว่าสำหรับใครที่อยากทำให้ได้ประสิทธิภาพควรจะทำสัปดาห์หนึ่งกี่วันหรือว่าทุกวันได้เลยคะ
ใช่ใช่ เราทำทุกวันทุกเวลาทุกโอกาสเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็ทำได้
ค่ะ
มันจะทำให้ได้ทั้งร่างกายเลยนะ
ค่ะ
แล้วจะลดการปวดข้อปวดเข่าคลายกล้ามเนื้อ ลดความดันลดเบาหวานโดยเฉพาะคุณผู้หญิงก็น้ำหนักจะลดด้วยผิวพรรณผ่องใส ก่อนจบนะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่พอจ็อกกิ้งเสร็จก็ต้อง warm down
ค่ะ
warm down ด้วยการผายปอด
ผายปอด
การผายปอดคือหายใจเข้าลึกๆแล้วเป่าออกแบบ ปากจู๋ๆหน่อยนะ
ล่ะคะ
อันนี้เป็นการ warm down ที่เราจะได้ฟอกปอดด้วยอากาศบริสุทธิ์ผายปอดอย่างนี้ครับหายใจเข้าลึกๆเลยนะให้ดังซีดเลยนะ แล้วก็เป่าออกทางปาก
ประมาณกี่ครั้งคะคุณหมอ
ก็ ประมาณสักอย่าเกินสิบครั้งเพราะเดี๋ยวมันจะหน้ามืด
เพราะว่าเมื่อเมื่อกี้เราเพิ่ง
ออกซิเจนมากไปคาร์บอนไดต่ำมันก็จะหน้ามืด
ออกกำลังกายเลยนะคะ
อ่าครบเลยครับ
วันนี้เคล็ดลับของคุณหมอพรเทพคุณผู้ชมทำง่ายๆได้ที่บ้านนะคะที่สำคัญทำแบบครอบครัวได้สำหรับใครที่ work from home อยู่ตอนนี้นะคะออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ